คนที่แยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นแยกได้แล้วเห็นธาตุขันธ์แสดงไตรลักษณ์ได้นี่ใกล้มากเลยนะ ถ้าใกล้แล้วก็ต่อไปก็ทำบ่อยๆ ถ้าบุญวาสนาบารมีเต็มนะอริยมรรคจะเกิด เวลาที่อริยมรรคจะเกิดไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดนะไม่ใช่ว่าเจริญสติสมาธิปัญญาดีแล้วเกิดนะ ยังไม่พอหรอกต้องสะสม มันจะมีคล้ายๆเป็นพลังของจิตนะจิตจะค่อยมีพลังมากขึ้นมากขึ้นนะ อย่างพวกเราภาวนาเราจะรู้สึกไหมเราเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆใจมันเข้มแข็งมันห้าวหาญมันเด่นเดี่ยวมากขึ้นมากขึ้นนะเมื่อมันเป็นบารมีของเรานะ มันกล้าจะทิ้ง โลกทิ้งสงสารทั้งหลายนะเพื่อธรรมะกล้าทิ้งร่างกายทิ้งจิตใจนี่เพื่อธรรมะได้ตรงนั้นเราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เลยถ้าบารมีเต็มที่ แต่ขั้นโสดาไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะเราสะสมของเราไปเรื่อยพลังของจิตมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็สติสมาธิปัญญามันแก่รอบแล้วพลังมันมากพอเนี่ยอริยมรรคมันจะเกิด อย่างถ้าเราภาวนาถูกเป๊ะเลยนะแต่ทำทำแล้วหยุดหยุดทำทำหยุดหยุด พลังไม่เกิด ไม่มีพลังมวลรวมนี่ไม่มีนะงั้นไม่เกิดหรอกอริยมรรค งั้นเวลาที่เราภาวนานะอย่าหยุดอย่าเฉยทำทุกวัน แต่อย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะ อย่าไปบีบเค้นตัวเองอย่าไปบังคับตัวเองให้เคร่งเครียดภาวนาไปสบายๆถือศีลห้านะ แล้วก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งคอยรู้ทันจิตที่หนีไปจิตหนีไปแล้วรู้ไม่ใช่ฝึกให้จิตสงบแต่ฝึกให้รู้ทันว่าจิตไม่สงบ นะ ให้รู้ทันจิตมันหนีไปมันไม่สงบแค่นั้นแหละจิตก็จะสงบของจิตเองโดยที่ไม่ได้บังคับ